ทุกคนวันนี้เราจะมาทำ mini cream cheese garlic bread กันนะ เริ่มจากละลายเนย100 กรัมบนอ่างน้ำร้อนแบบนี้ จากนั้นก็บดกระเทียมลงไปประมาณ 35 กรัม ตามด้วยไข่แดง 1 ฟอง ตีจนเริ่มเหนียวแบบนี้เลยนะ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งลงไป 1 ช้อนชา ตามด้วยพาสลีย์แห้งอีก 1 ช้อนชาตีให้เข้ากัน จากนั้นเราจะใช้ครีมชีส 180 กรัม ผสมกับ heavy cream 30 กรัม ตามด้วยนมข้น 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลไอซิ่ง 18 กรัม ตีจนส่วนผสมเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน ส่วนขนมปังเราก็จะใช้นี่เลย เดลิยามินิบัน เนื้อบันนุ่มฟู อบสดใหม่ทุกเช้า จะรังสรรค์เมนูอะไรก็อร่อยนำมินิบันมาผ่าออกเป็น 6 แฉกแบบนี้ จากนั้นก็เอาครีมชีสที่เราเตรียมไว้บีบลงไป ตามรอยผ่าเลยนะ แล้วก็นำไปวางเรียงบนถาดอบ เสร็จแล้วเอา garlic butter ที่เราทำไว้มาราดลงไปแบบนี้ให้ทั่ว แล้วก็เอาแปรงมาทาเนยที่เหลือบนขนมปังแบบนี้เลยนะ ตามด้วยครีมชีสจุ๊กด้านบนอีกนิดหน่อยโรยด้วยปังโกะเพิ่มความกรอบแบบนี้เลยโอ้โหยเอาเข้าเตาอบไฟบนล่าง 200 องศา อบจนขนมปังเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้ม เป็นอันเรียบร้อย แล้วก็ไปจ้า โอ้โหหอมมากไหนลองชิมหน่อยสิ อย่างฟิน